ก็สองสามวันก็ต้องบำรุงครั้งหนึ่งสิคะ
อ่ะอ่ะ
โอเคค่อยกดเลย สองสามวันเขาก็ต้องทำครั้งหนึ่งหอยทากค่อยเลี้ยงไว้ตั้งเยอะ ค่อยเลี้ยงไว้เต็มสวน เออ อีกสองสามวันก็กระทำสองสามวันก็กระทำแมนยุ่งครบข่อยละวะเนี่ย
อยู่ใส่อยู่ใส่
นี่ นี่เห็นบ่ แม่ถินจะได้ให้แม่ถินดูแล้วแม่ถินจะได้ไป
อย่าพูดมาก
หัด
อยู่ซื่อๆ
จะสิได้ไปเฮียนแบบข่อยโอ้ยยุ่งครบข่อย ไม่ชอดยุ่งไปใช่แล้วพี่น้อง
แม่
ข่อยบ่เฮ็ดแล้วแบบนี้ข่อยย้าน อืมวิธีการนะคะทำอะไรเนาะยาหนิงนะคะทำไป เอาเจ้า
เออเจอยานไปนะ
เจ้าบ่ได้เบิ่งบ่เขาเฮ็ด
บ่
เจ้าสิย้านหยัง
มันสิเข้าปากกันดอก
อืม
เข้าจมูกแล้วนั่น
เข้าเลย อืม ว้าวอยู่ๆเงียๆอยู่นี่เห็นบ่
กระดิกกระดิกอยู่ไหมเจ้ารู้สึกยังไงบ้าง
อืมก็ได้ก็ได้ ค่อย
ยุกยิกยุกยิกเยอะ
เออค่อยก็รู้สึกก็ดึกดิกดึกดิกอืม
โอ้ยไต่ปาก
อืม
อืม
แล้วนะนะเข้าจมูกแล้วนะนะ
อ
นี่นะคะ เอฟซี
ื ม
ป้า
อื
ด
ม
ช่างทำได้เนาะ
อืม
ค่อยนะทำไม่ได้แล้วอันนี้ค่อยน่ากลัว
อืมอืม อืม เจ้าทำไม่ได้บ่
เจ้าอย่าพูดได้แม่
อืม
ค่อยก็อยากพูดนั่นแหละ
อืมอืมไปไหนไปไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่าไปทางนี้มาทางนี้ อ้าว พอเหี่ยวย่นตีนกาอ้าวไป ไปตรงรอยย่นย่นนะนะอ่าย่นตรงไหนไปตรงนั้น
อืม
เออ
อืม
นั่นแหละ นั่นแหละไป เออไปอย่าขึ้นกันอย่าขึ้นกันเออเอาไป อ่าอย่าเข้าหลุมตาอย่าเข้าหลุมตาไม่ได้ไม่ได้
อืมไปขี่คอกัน
เออเออขี่เรียงกันแต่นอบอกหวยใบ้หวยได้ไหม ไปไปไปบอกหวยให้ด้วยถ้าว่าง
อืม ไม่ต้องบอกไม่ต้องใบ้หรอกค่อยเสียเงินย้อน
โอ้โห
อืม
ๆอ่าพักโอ้ยไต่เรียงรายกันเลยเนาะเออเป็นเส้นยาวๆเลยืเนาะพร้อมใจกันมากเลย
อ ม เหรอ
เออยาวขึ้นไปเลย
อื
เหมือนรู้กันเลยอะ
ม อืม
เหมือนเขาคุยกันเลยอะเอา
เหรอ
เออ
โอ้แม่นเขาคุยกันมาหรือเปล่าสัน
สงสัยเออจริงๆนะเนี่ยแล้วเขาก็ขึ้นกัน
อืม อืมกัดปากค่อยจี๊ดจี๊ดอยู่
เออมันจะเข้าปากเจ้าแล้วนะนะ
ช่างมันเถอะมันเข้าโลด
อาจารย์บัดได้ผลจริงบ่
ได
จริงค่อย้ทำมาแล้วนะ สามวันทำหนึ่งครั้ง สามวันทำหนึ่งครั้งก็ทำมาแล้ว
เมือกหอยทากนะคะทุกคนเมือกหอยทากมันจะมีสาร
โอ้ยนี่เมือกเยอะจังเลยโอ
อืม้
ยเมือกเต็มหน้าค่อยเลย
มันจะมีสาร
อืม
อะไรสักอย่างนี่แหละที่เนี่ยถ้าแบบเปลือกหอยอะไรอย่างเงี้ยบาดมือมันก็
อืม
มันก็เลือดไม่ออกนะ เพราะว่ามันมีสารตัวหนึ่งที่ช่วยยับยั้งในเลือดแก้อักเสบ
อืม อืม
แล้วก็ริ้วรอยด้วยนะ
อืม
ทำให้หน้าใส
อืม
เขาจะเอาอันหอยเนี่ยไปสกัดอย่างประเทศเกาหลีอะเขาก็หอยทากไปซื้อเมือกหอยทากมาสกัด
อืม
เขาทำออกมาเป็นครีมมาร์กหน้าเลยนะ
อืม
ตอนค่อยไปนะ
อืม
แล้วครีมมาร์กหน้าของหอยทากเยอะมาก
ได้ยินไหมแม่ถิน
หอยมันก็อันนี้อยู่นะ
ได้ยินอยู่บ่
อืมได้ยินนะเด้
แล้วค่อย
เจ้าจะทำไหม
ค่อยทำไม่ได้
แล้วค่อยดูในยู
ค่อยจะทำให้
ค่อยดูใน YouTube อะเขาทำเป็นสปาหน้านะ
ไม่
เออ
ค่อยทำไม่ได้ค่อยกลัว
ฮะ
ยึกยักยึกยักอยู่เนาะ
กลัวแม้กระทั่งหอยบ่
อืม
โอ้ย
กลัวนั่นแล้ว
หอยทากหอยทากนี่มันเหมือนทากจริงๆนะ
มันน่ารักจะตายไป
มันไม่น่ารักเลย
อ
อืม
ื
ไต่หน้าไต่ตาแบบนี้
ม อืม
ไต่หน้าไต่ตาแบบนี้สิค่อยก็ไม่
อืม
เออ
ไหวเหมือนกันดิ
อืม
มันไต่รู้สึกเป็นยังไงมันก็ยุกกระยิกกระยุกกระยิกไหมหรอ
มันขยุบขยิบขยุบขยิบตัวตัวที่มันกัดก็บางตัวก็จิ๊ดแจ๊ดจิ๊ดแจ๊ด
อืม หรอ
เออบางตัวก็ขยิบขยิบบางตัวก็จิ๊ดแจ๊ดจิ๊ดแจ๊ด
ปาด อืม
อืม
เออเนาะเจ้าก็ไม่ย่านเลยบ่
อืม
ทำไมเจ้าไม่ย่าน
ย่านทำไมมันเป็นหอย
เอา
อืม มันน่ารักดีจัง
แล้วแต่คนเนาะ บางคนก็กลัวบางคนก็ชอบ
อ่า เออ
คนเราก็เกิดมาก็ไม่เหมือนกัน
เออ
เอาไปเพื่อนเขาไปทางอื่นแล้วเอาหยิบขึ้นมาหากัน
อืม อืม
หลายตัวโพด
ไต่ให้ทั่วๆหน่อยเด้อ
ค่อยก็ดูแลไม่ทั่วถึงเลย
โอ้
มันเยอะหลายกระได
บ่
ปุ่นไตเข้ามา โอ้ยไต่แข้งไต่ขาค่อยเลยขาค่อยสั่นดิกดิกเลย
โอ้ย ไปถึงขาเจ้าโห
เออ
เออโอ้ยกัดอืม
โอ้ยตก ตกปุ๊กปักปุ๊กปักเอาโอ้เนาะ
อื ม อื
คักขนาด
มกัดขา
โอ้ยจะเข้ารูจมูกแล้วนะ
อืม ช่างมันมันเข้าไม่ได
เอ้อเอาลองลองดูให้มันไต่เข้าไปรูจมูกเนาะอืม
เออ
มันเข้าไม่ได้หรอกเพราะมันติดฟ้ามันอยู่
อืม
เอา ดุกดิกดุกดิกอยู่นะคะหอยทากมันเหมือนปิงนะเจ้าไม่ย่านปิงบอกค่อยแต่ย่านปิงมากเลยนะ
อืมค่อยย่านอยู่ปิงแต่หอยค่อยพย่าน
<laughs> มันเหมือนมากเลยนะเนี่ยถ้ามันไม่มีเปลือกนะมันเป็นปิงเลยนะ
นะ ค่อยคัน เออมันไม่เหมือน
มันเหมือน เนี่ยมันเหมือนปิงเลยอ่ะ
มันไม่กลัว
ถ้ามันติดตรงที่มันไม่มีเปลือกเนี่ย
โอ้ยยุงกัดค่อย โอ้ย
เออ เนี่ยติดตรงมันไม่มีเปลือกถ้ามันไม่มีเปลือกนี่ปิงชัดๆเลยนะ
มันไม่มีมันไม่เหมือนปิง
ค่อยเคยเห็นหอยทากอ่ะไอ้ทากอ่ะมันก็จะเป็นแบบ มันก็จะเป็นเหมือนปิงนะมันก็ไม่มีเปลือก
อืม
อันนี้ ทำไมมันตั้งเป็นหอยทากเพราะมันมีหอยด้วยไงมันก็เลยต้องเป็นหอยทาก
อืม สามวันทำหนึ่งครั้ง
โอ้โห ไม่ได้แล้ว
โอ้ย
มาไต่ทำไมหน้าเต็มหน้าเต็มตา
อยากสวย
อืม
เออ
วิธีแบบนี้ค่อย
อยากสวย
มันมีสปาด้วยนะเขาทำเปิดเป็นสปาหน้าเลยนะอืม
โอ้หนุ่ยจะฟังไหม
อืม
อ่า
จริงเขาเปิดสปานี่ที่ที่เชียงใหม่นี่แหละ
เออ
ทำเป็นสปาหอยทาก
เห็นไหมล่ะเจ้าได้ยินหรือเปล่า
มันมีครีมอยู่นะนะอันมาร์กหน้าน่ะนะของเกาหลีน่ะนะหอยทากคักๆเลยเด้
นี่ เออ
หน้าใสนะหน้าเด้งนะ
เออ
ริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ อ่าเห็นหรอไหมทิน
เออ มันเมือกมันนะเป็นประโยชน์มากเลยเด้อ
อืม
ถ้าใครที่ไม่กลัวหรอกวะ
อืม กลัวอะไรหอยทากกลัวอะไรมัน
แต่มันก็น่ารักของมันอยู่
เออ
ก็แล้วแต่คนเนาะ
อ่า
เอาพากันเดินเป็นขบวนแล้วก็มาเกาะกลุ่มกันบัดทีนี้
เออ เหรอ
จะประท้วงบอกไม่ได้นะอย่าเพิ่งประท้วงนะ
อืม
เอาเอาโอ้ยโอ้ยอันนี้ขี้ขี้ไปไปไปออกไปข้างนอกก่อนนะขี้นะไปเคลียร์ตัวเองให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนค่อย
อืม โอ้ย
โอ
เออเออ
มาไป
้
เอาเอาตัวอื่นมา
นี่แบบนี้เนาะ
เออเออนะ
โอ้ เอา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 จิ้มลงไป เออ เออ อ่าอย่าเกาะกันหลายเป็นไรชอบเกาะแท้ หอยก็ได้
อืม
มันปล่อยเมือกไหม
ปล่อย
เออ ยัวเยียยัวเยียอยู่นะ ดุกดิกดุกดิกนะเกาะกันไว้ อืมเว้ยหน้าผาก
stop แล้วเด้อมันเยอะแล้ววะยุง
อืม
ยัวเยียยัวเยีย
ก็กัด
อืม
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 ทำไมเจ้าไม่กลัว
เฮ้อ
อืม
อืม นี่นะคะ ย่าหนิงทำสวยแบบ โอ้ ช่างกล้าทำ
อืม
เอาภาพนิ่งค่อยๆหน่อยนะ
อืม
ไปไปไปที่อย่ามาเกาะกันแน่ อ้าวลงไปลงไป
โอ
อื้ม
นี่นะคะ
แต่ทำไมหอยทากมันก็มีเมือกเนาะหอยปังหอย
อืม
นี่
เชอรี่มันมีไหม
อืมไม่มี
เอออย่างหอยทากมันก็ปล่อยเมือกของมัน
หอยทากหอยป่าพวกนี้มันจะมีเมือก
อืมเนาะ
หอยหอมก็มีได้แม่ถิ่นเด้อเมือกนะเยอะมากเลย
อืม อืม
แต่ไม่เยอะเท่ากับหอยทากนี่นะหอยทากนี่เยอะมาก
อืม
ไอ้หอยทั้งยิ่งเยอะยิ่งใหญ่หอยตัวใหญ่ๆนะ
เนาะเคยเห็นอยู่นะอันนั้นน่ะเออ
หอยเลื่อนะ เยอะมากเลย
อ่า
เคยเห็นอยู่
อ่า เขาใช้เวลานานเท่าไหร่
ก็แล้วแต่สามสิบนาที
โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อืม
ยั่วเยียยุบเยียบ